เรียบร้อยยัง
จ่ายแล้วพี่เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าอะไร อะไร ผมบอกแล้วว่าผมจะให้ตังค์
น่ะ เนี่ยบิดค่าซ่อม
ผมบอกว่าจ่ายตังค์ให้หน่อย
อ่าได้พี่ อ่าได้ได้ได้รอบหน้าไม่มีแล้วนะ บอกไว้เลยนะรอบหน้าหนักกว่านี้นะ
ไอ้เหี้ยบอลสีแดง ไปเร็วไปเร็ว
มึงปิดตังค์ตำรวจอีกแล้วเหรอ
บิดตังค์
ไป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 
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะผมว่าช่างมาจัดการให้ด้วยนะนี่ผมบอกแบบนี้
อ๋อไม่ได้บอกว่าจะคืนใช่ไหม
ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวผมคืนผมบอกว่ารถช่างมาจัดการให้ด้วยผมผิดอะไรอ่ะ
<laughs>
ผมไม่ได้ผิดใช่ไหม
โอ้โคตรเฮียเลยสัตว์
ผมไม่ได้ผิดเลยผมก็พูดตามตรง ต้องโดนทุกคน
อ่ะถ้ากูเปลี่ยนสีเหลืองแล้วถ้ามึงหนีไม่พ้นอีกนะ มึงโดนกูไอ้ขอบมึงโดนกู
ไปเร็วสีเหลือง
เออเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวถ้าไม่รอดนะมึงโดนกูมึงโดน
เอาอะไรแกล้งมันอีกวะมีแบบนาฬิกา สีทอง เอาอะไรแกล้งมันอีกเสียใส่สีดำด้วยนะวันนี้ เฉียบเฉียบเฉียบเลยเขาด้วยเขาด้วย
ไป
โอเค
เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้เฮียนี่กูคือเฮียอะไรวะเนี่ยฮะ ไอ
ถ้ารอดครั้งนี้พี่ต้องใส่สีเหลืองพี่ต้องเป็นทรงผมสีเหลือง24
้
ชั่วโมง เห็นไหม
โอ้มึงไว้ชีวิตกูเถอะไอ้เฮีย
อ้าว เล่นแง่ละเล่นแง่ละ24
อ่าอ่า
ชั่วโมง
อ่า
โอเค
พรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไหมขอหลังจากงานแต่งได้ไหม
ไม่ได้วันนี้เลยก็คือถ้ารอดปุ๊บก็ตอนนี้เลย
ไม่เดี๋ยวไอ้เหี้ยงานแต่งแล้วใครจะจำกูได้
เอา ก็พี่ก็บอกดิผมสิงโตครับพี่มีปากไว้ทำไม
เยอะ
พี่มีปากไว้ทำไม
มีไปเล่นกับมึงเอ้ยเขากูว่าเขาจบไปแล้วแน่เลยว่ะ
มาคนละทางเลย โอเคนะถ้ารอบนี้ไม่เกมคือเหลืองนะห้ามไปร้านทรงผมนะโอเค
อ่า อ่าโอเคโอเค เกมที่ว่าไอสัตว์
ทำไมรอบนี้อยากให้เกม
ไอ้เหี้ยขัดหูขัดตา
เล่นเดี๋ยวมันบ้างเดี๋ยวมันเหงาเล่นเดี๋ยวมันบ้าง
ขัดหู โอ้ยเหี้ยขับน้ำตาไหลเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยขอบกูแคสกูแคส
เอ้าแคทอะไรวะ
อ๋อนึกว่าแคสกูนึกว่าแคสไอ้เหี้ย เฮ้ยเบาเบาเบาไอ้หนุ่ม เอายัง
เอาเดี๋ยว น่าเรื่องชุด <laughs> เดี๋ยวเกมแล้วก็เดี๋ยวตานี้เกมนะคนดูตานี้เกมแล้วพามันเปลี่ยนชุดพี่ต้องใส่ชุดเหมือนผมด้วยโอเคนะ เรียกว่าแค่นี้พอไม่แกงนี้ว่าแค่หัวเหลืองมันก็ดีแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาดิ เอาดิ เชี่ยขัดหูขัดตาไว้ครับ เอาประตูหลุดโอ้โหไอ้ขอบเอ้ย ถึงไม่ถึงเว้ย โอ้โหเรียบวันเรียบวันเรียบ เอา เฮ้ย เดี๋ยว ครับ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 วนกลับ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 เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เชื่อหรือยัง
ไอ้เหี้ย
เหินพลาดไปสองดอก
เฮ้ย
เชื่อหรือยัง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ฟุกเปล่าฟุกเปล่า
เอา พี่อ่ะพี่ดูถูกรถผมแล้วนะพี่
ฟุกเปล่า
เอาละ มัน พี่ดูถูกรถผมแล้วอ้
อีกรอบไหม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 
ถ้าพี่อยากอีกรอบพี่ต้องใส่ชุดเหลืองเหมือนผมนะ
โอ้
เอาไง เอาไง พลาดสองรอบปุ๊บเฉย
โห
อะยังไง
ไปเก็บไปเอาปูไปเก็บก่อนเอาปูไปเก็บก่อน
ผมไม่เก็บโอเค รู้จักไหมเหลืองทรงพลังอ่ะรู้จักหรือเปล่า
เหลืองทรงพลัง
กูจับเปลี่ยนหัวเหลืองให้บนต่อไปใครขึ้นรถกู แม่งเหินพลาดไปสองรอบเมื่อกี้
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ต่อเลยครับ
กระเป๋า36ครับ450ครับ สักครู่ครับ
โอ้โหย มาบ่อยเลยนะครับเนี่ย
ถ้ามาบ่อยนะ
โอ้ย
เลื อกเฉดนะไม่ไปเปลี่ยนเฉดได้นะ อยากได้แบบว่าเหลืองเงาเงาหรือเหลืองอะไรเปลี่ยนเฉดได้นะ
เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยน
โอเค โตหัวเหลือง
ชุดเหลืองมึงเลขอะไรกูขออีกรอบนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อีกแล้วเหรอ
แต่ถ้ารอบนี้
ฮะว่าไงครับ
พี่สิงโตเหรอเนี่ย
เป็นไง
พี่
เดี๋ยวนะ
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ว่าไงที่รัก
อ่ะอ๋อ
พี่ไปทำอะไรมากับผมพี่เนี่ย
ใช่ถึงขั้นต้องเปลี่ยนสีผมเลยเหรอ
บอกไปแก้เคล็ดบอกไป เล่าให้เขาฟังไป
<laughs> ยังไงอ่ะแก้เคล็ดยังไงอ่ะ
ฮะ
ใช
คือ่ ไอกาชามันไม่ถูกกับสีเหลืองไอ้มันไม่ถูกกับสีแดงไง
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยให้ไปเปลี่ยนเป็นหัวเหลืองเลย นี่ไงพอเนี่ยไปกับจาขอบ3 วันนะเกมทุกรอบ
เออ
พอวันนี้เปลี่ยนหัว
อ้าว
อ่ะ
เหลืองปุ๊บนี่รอดเลย
อ๋อ
เอา
โอ้โห
งี้ไปอีกรอบนึงถ้าสมมุติว่าครั้งเนี้ย มึงหนีไม่พ้นมึงต้องเปลี่ยนสีแดงนะ
เออเออ
โอ้ยนึกว่าใครที่ไหน
ไม่ได้ดิงั้นถ้าต่อไปนี้ผมก็อันนี้ไม่ได้อะดิ ผม
เอาไม่ได้ดิเอาไอ้เหี้ย
ก็ทำงานดำไม่ได้ดิเพราะรถผมมันไม่ชอบสีแดง
เอาไม่เกี่ยวอ่ะแล้วก็มึงพากูไปดูอีกรอบนึงอ่ะก็มึงพากูไปจดอีกรอบนึงถ้ารอบนี้มึงหนีไม่พ้นแสดงว่ามึงต้องเปลี่ยนสีแดงแค่นั้นแหละ
รถผมเนี่ยสีแดง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรอ่ะ
อยากวัดอะได้อะได้ได้
อะเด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 
แล้วถ้ามันใช่อ่ะพี่ต้องใส่ชุดเหมือนผมนะ
อ่ะถ้ามันใช่เดี๋ยวกูเปลี่ยนชุดเหมือนมึง
โอเค
โอเค
แล้วพี่ต้องบอกด้วยว่าพี่สิงโตเด็กฝึกหัดยอดนักซิ่งโอเคไหม
เจ็ดโล
โอเคครับป่ะ
ได้สัตว์เอาเด ไปเก็บปูนก่อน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  เฮ้ยไม่เก็บเหรอ
เซ็งเลยเก็บดิ เอ้า งดทำงานดำเฉยอ๋อ อะไรวะ ไหนเห็นไหมรถคันนี้เขายังไม่มีสีเหลืองเลยแปลว่าไอ้คันนี้มันไม่ชอบสีเหลือง
เขา ไม่นี่เขารีประเทศกี่โมงวะ4 โมงเหรอ
4 โมงครับ ตกใจสิงโตเลยตอนนี้ พี่ไปเปลี่ยนเฉดหน่อยเฉดพี่แม่งไม่เท่เลยว่ะ ไปเปลี่ยนสีหูสีผมเป็นเฉดผมดีกว่าเท่กว่า พลังเหลือง
มึงมีความเชื่ออะไรกับสีเหลืองวะไอ้ขอบ
เอ้า โถสีนำโชคของผม
นั่นแน่ไอ้สัตว์ อ่ะถ้ารอบหน้ามึงไม่พ้นมึงต้องเปลี่ยนสีแดงนะ เห็นป่ะ
เฮ้ยต้องยืนยันอีกทีไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเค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 
เป็นสีแดงมันไม่บอกว่าเปลี่ยนผม มันไม่บอกว่าเปลี่ยนผมสีแดงแต่ผมก็เปลี่ยนรองเท้ามา
เฉดมึงเฉดอะไร
จบ ต้องไปเลือกอะจำไม่ได้พี่ก็เลือกเฉดเอาเองเลย เฉด color ใช่ไหม64เลยเหรอวะ เฮ้ย46กับ29ไม่ใช่สีก็สีเหลืองถูกแล้วมันเลือกเฉดอันนี้ไม่ใช่เหรอ สีเหลืองถูกแล้วแต่มันเลือกอันล่างอ่ะ color 2อ่ะ เออแล้วก็เลือก color 2 hair 2ก่อน hair 2เป็น5ดิ ชอบเฉดไหน เออเอาแล้วทีนี้ color ทีนี้
โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่าง
color 2 color 2เอ๊ะไอ้ hair color 1ดิเป็น46
นี่ไง46
46แล้วก็อันที่ hair color 2 29ดิลองเรียก29ดิ
โหยเหี้ยหัวอย่างเป็นไฟไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่แหละ เชฟมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ลองเลือก hair 2เป็นแบบ1 2 3 4 5ดิลองดิ ของเขาโอ้โหเขาเหลืองโคตรเท่
โอ้ยสัตว์กูต้องเปลี่ยนคิ้วกูอีกโอ้ย
เฮ้ยคิ้วไม่ต้องเปลี่ยนอ๋อพี่เออคิ้วเหลืองอ๋อโอเค
เว้ยเอ้ย
แม่งเท่สัส
โอ้ไอ้เหี้ยอย่างอะไรออนคิงไอ้สัตว์
ดีโคตรเท่ดูโดนแดดโดนแดดโอ้โห
โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวแล้วกูมานั่งนี่ทำไมวะเนี่ย กฎของผมกฎของสีผม เข้าใจไหมถ้าพี่จะใช้หัวสีเหลืองเนี่ย พี่ต้องเป็นคนพูดเพราะสุภาพโอเคไหม เก๋เปล่า
ครับครับ
ดีมาก เมื่อไหร่ที่หัวสีเหลืองคือต้องเรียกพี่จาคอบไหนลองเรียกสิ
โอ้โหไอคอบ
อ้าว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 พี่ดูถูกสีผมอีกแล้วอ้าวอ้าวพี่ไม่ให้เกียรติรถผมอีกแล้วพี่ไม่ให้เกียรติสีผมอีกแล้ว
โอเคครับพี่จาขอบครับ พี่จาขอบครับ ครับพี่จาขอบครับขอโทษครับพี่จาขอบครับ
โอเค ถ้าพี่เป็นสีแดงพี่จะเป็นอะไรก็เรื่องของพี่พี่เป็นแต่ถ้าพี่ใช้สีเหลืองแบบนี้ต้องเป็นคนสุภาพเรียบร้อยโอเคไหม
ครับ
โอเคกับทุกคนนะไม่ใช่แค่กับผม
ครับผม
โยนคอนเทนต์ให้มันหน่อยให้มันเปลี่ยนลุคตัวเองโอเคแต่ถ้าพี่ชอบลุคนี้พี่ก็เปลี่ยนได้ตลอดนะพี่จะได้เป็นคนแบบดีๆหน่อยเข้าใจไหม
ดื้อ
ใช่ ทำอะไรดีวะ ไม่ผมพยายามยัดคอนเทนต์ให้มัน
เฮ้ย
ยัด
พี่ขอบครับพี่ขอบ
ว่าไป
พาไปโชว์เหินโชว์เหินที่พี่ขอบแบบเซียนๆหน่อยได้ไหมครับพี่ขอบ
อ๋อโชว์เหินเซนเซียเหรอ
ครับผมครับผม
งั้นน้องโต เอามาก่อน500เดี๋ยวค่าซ่อมพี่ นะเมื่อกี้
500 500อะไรไม่มี
ก็ค่าซ่อมไงถ้าโชว์เหินปุ๊บมันต้องมีการซ่อมน้องโตลงมาน้องโตลงมา
ไม่มีแล้ว งั้น ไม่ต้องเหินครับไม่ต้องเหิน
4 2 4 2น้องโตโอนมาน้องโตโอนมา <laughs> โอ้ เอา ไอโตไอเลวไอ ปะเดี๋ยวพี่โชว์ให้น้องโต
ครับพี่ครับ
น้องโตอย่าไป ดีมาก
ครับพี่ครับ ใหญ่กลับหัวแดงไหม
ว่าไง ยังไงยังไงยังไง
เปล่าแค่ลำพึงละพันลำพึงละพันเฉยๆครับพี่ขอบครับเปล่าครับพี่เปล่าครับ
ยังไง เหินแรกเรียกว่าเหินสุดขอบฟ้า
เหินสุดขอบฟ้า ไหนอะ ไหนครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
แต่อาการเรามาเบาเกินเรามาเบาเกิน อ้าว น้องโตลืมเหินนี้ไปนะน้องโตนะ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยไหนพี่กอบบอกว่าพี่กอบบอกเหินสุดขอบฟ้าไงครับพี่ เมื่อกี้แค่ตีนเขาพี่ยังไม่พ้นเลยนะครับ
เฮ้ยเอ็งหมิ่นพี่ไอ้น้อง ดู น้องโตใช่พี่สอนไหมหรือน้องโตจะดูอย่างเดียว
ขอพี่สอนผมก็ได้ครับผมขอดูหน่อยนะครับพี่
อ๋อเหรอ งั้นพี่สอนเสร็จนี่น้องโตต้องสร้างแบบว่าตั้งชื่อให้พี่นะว่าแบบเหินอะไร
เดี๋ยวผมสร้างอนุสรณ์สถานให้เลยครับพี่
ไม่เอาชื่อก็พอชื่อก็พอชื่อเหินนี่คือ
อ่ะเหินอะไรเหินอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดพี่ขอบระเบิดพี่
ระเบิดอะไรไม่มี มันไม่ชอบน้องโตหรือเปล่าวะเนี่ย น้องโตไปหมิ่นอะไรกาชาไอกาชาหรือเปล่า
ไม่ได้หมิ่น ไม่ได้หมิ่นเลย
พูดอะไรในใจอะไรยังไงหรือเปล่าน้องโต
พี่ พี่ขับอย่างนี้ยังไงก็ไม่พ้น
ทำไมกูไม่รอดวะไอ้สัตว์เอ้ย
อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่เหินหลอกตัวเองใช่ไหม
เหิน เอ้ยน้องโตหมิ่นพี่อ่ะ
ไม่ได้หมิ่นพี่
น้องเตอหมิ่นพี่ขอบ
ไม่ได้หมิ่นพี่เดี๋ยวพี่ขับเงี้ยไงไม่พ้นพี่
น้องโตจะหมิ่นพี่เกินไปแล้ว
เย็ดเก้
เหินอะไรว่าไปสิเหินนี่คืนเป็นเหินอะไร
เหินหลอกตัวเอง
หลอกตัวเองว่าเหินได้เหรอ
เออหลอกตัวเองว่าเหิน
อ๋อโอเคโอเค
เหินนี้พี่ได้แต่ใดมาพี่
มันเป็นการชำนาญเฉพาะตัวนะน้องน้องน้องต้องเรียนรู้น้องต้องเรียนรู้น้องโต
อะไรขิงขิงขิงเลยขิงเลย ครับพี่ครับครับพี่ครับ
น้องโตต้องค่อยๆเรียนรู้ไป
ครับพี่ครับครับพี่
ของแบบนี้คือมันต้อง มันบอกกันไม่ได้มันต้องเรียนรู้
อ๋อครับพี่ครับ ไม่เข็ดเหรอพี่พี่ไม่เข็ดจริงเหรอ
ไม่เข็ดไม่เข็ด เพราะพี่มีอีกเหินหนึ่งเขาเรียกว่าเหินขอบปูน
โอ้โห
นะเหินขอบปูนใช่ใช่ใช่
ขอบสะพานพี่เมื่อกี้เรียกขอบสะพานพี่ใช่ใช่
อ่า อ่าแต่มันมีปูนอยู่ไงเออเหินขอบปูนใช่ใช่ใช่
ถ้าเหินเอ้ยเอ้ยไปเหลือ4 นาทีพี่4 นาทีพี่ ประเทศลีพี่4 นาที
อ่านี่
ไอ้
มันหมิ่นสิงโตมันหมิ่นไงต้องทำพิธี ต้องทำพิธีเลยอันนี้หมิ่นเลยไม่เคยเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรา เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามันหมิ่นสิงโตมันหมิ่น สิงโตมันหมิ่นสิงโตมันหนุน เออ อุ้ยขอบคุณพี่ลำปางครับขอบคุณพี่เบนซ์ครับสำหรับ supporter ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมเอา คนคนนี้ไป
ครับ
เร็ว2 นาทีมาด่วน เร็วไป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 เร็ว
ไป ชิว
ยังจะชนอีก1 นาทีว่าทันป่าวะ
ทัน
ไหวชิว
ใช่
แล้วเดี๋ยวผมเข้ามานอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเหลียวลงไปก่อนเลยนะ
โอเคค่ะ
ทันนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ทันชิวเลย
วันนี้แม่งโคตรแบบหัวปั่นเลย
เดี๋ยวให้พี่ปีโม่ละกันจัดการต่อ พี่เขาอยู่ไหมอ่ะ
อยู่
พี่ปีโม่คะเดี๋ยวรบกวนจัดการต่อเลยค่ะ ติวพามาแล้ว
สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่บิลไปก่อนนะ
ได้ครับ กลับมาแล้วค่อยกลับมานอนใช่ไหมไม่มีครับ
มีแก๊งไหมครับ เรียบร้อย เดี๋ยว ถ้าประเทศเลยไปสัก 5 โมงมา4 โมง 5 นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยนอนครับ
อ๋อต้อง delay 5 นาทีใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับผมเผื่อว่าเขาจะไม่รีตอนนี้
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนถอดหมวกกันน็
ใส่บิลเลยครับใส่บิลเลย
อ๋อได้ครับได้ครับ
อกหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีครับ
อ่าพี่หมิ่นอะไรพี่ต้องไปหมิ่นอะไรมันสักอย่างแน่เลย
ไม่ได้หมิ่นเลย
ระวังบินเข้านะครับบินมันจะเข้าได้สองคน
โทษครับโทษครับ ไม่ใช่ละไม่ได้ไม่ได้การแล้ว ต้องทำพิธี ต้องทำพิธีขอขมาแล้วไม่ได้แล้ว
รอสัก5 นาทีพี่ถ้า 5 นาทีเขาไม่รีก็เดี๋ยวค่อยนอน
คือถ้าเหินอย่างเงี้ยนะเขาเรียกเหิน 1,500 นะพี่ขอบนะพี่
คิดดูดีๆ2,000
นะ เขา2,000 ใช่
ค่าชุบด้วย
ใช่ถ้าพี่เหินเงี้ยพี่อย่าเหินดีกว่าเอาจริง
เป็นเนี่ยเองหมิ่นอ้าย น้องโตน้องโตหมิ่นพี่นะ
ผมไม่ได้หมิ่นพี่เลยแต่พี่ขับอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่า
กลับกลายเป็นคอนเทนต์ที่กูต้องเล่นเลยใช่ไหม
เหนื่อยใจว่า มีพี่อย่างนี้ ผมเอาขี้เถ้ายัดปากตัวเองตายเลยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อะไร
คือมันกลายเป็นคอนเทนต์เลยใช่ไหมว่าเวลากูมาจกปูนสิงโตอะไรกูต้องทำให้มันเกมประมาณนี้ใช่ปะ อ่ะ
ใช่ไหม
อ้อ
ถามจริงอะ
ว่าไงน้องโต
พี่ขับรถอย่างเงี้ย
สัก
พี่หนีตำรวจได้ไงวะ
ทีไป
ก็มากับน้องโตมันต้องมีอะไรที่มันผิดเคล็ดผิดอะไรกันไม่จริงจริงจริง
มันไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยว
ไปกับคนนู้นคนนี้นี่คือพี่ผิวคนอื่นเขากรีดการ์ดวืดวาดกันใหญ่มากับน้องโตแม่ง น้องโตต้อง มันไม่ถูกอะไรกับพี่ว่าเดี๋ยว
เอาตรงนะเอาตรงนะเอาตรงนะไม่เกี่ยวกูเลยมึงขับอย่างนี้
นะไอ้กาชามันไม่ชอบผู้ชายเหรอไม่ใช่นะเพราะ
อ๋อนี่คือมึงจะบอกว่ามึงจะไปกับผู้หญิงใช่ไหม
เออไม่ใช่ไม่ใช่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าเวลาไปกับผู้ชายเกมบ่อยไหม แต่ประเด็นคือไม่เคยไปกับผู้ชายด้วยยกเว้นน้องโตนี่แหละ
ร้อยเมื่อวานเหลือ98
เออพี่ไม่เคยพาใครไปจบปูนเลยนะผู้ชาย
เมื่อวานน่ะตอน
ใช่ใช่ใช่
เวรเราอะ
เมื่อกี้เรียกเหินอะไรเหิน 2,000เหรอ
แม่งมากันอย่างบ่อย
เหินสองเมื่อกี้เขาเรียกว่าเหินหลอก
ดีนะมีเคสอย่าง
เหินหลอกอะไรอะหลอก
เขา
หลอกว่า
มาโรงพยาบาลเหรอ
เนี่ยเพิ่งมีวุฒิกันลองอาวุธกันเต็มเลย
อื ม
ถ้าคนรวยๆพี่จะบอกว่าเหินหลอกค่าพาวแต่ดูแล้วน้องน้องมี
หาเอาเข้ามา
อ๋อ
ตังค์ไหมเออแต่พี่ติดน้องอยู่หมื่นแสนนึงนี่หว่า
บ่อยบ่อย
เออ
เออ
story ด้วยเข้ามานี้
ทรงผมก็เปลี่ยนแล้วสีผมเอ้ย น้องโต
ไม่ต้องชุดกูว่าไม่เกี่ยว
ไม่ชุดไม่เกี่ยวชุดไม่เกี่ยวชุดแล้วแต่เลยเพราะพี่ก็เปลี่ยนบ่อย
กูไม่เกี่ยว
ทรงผมแน่ๆเลยว่ะน้องโต
เดี๋ยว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 
โอ
ใช่ใช่ไหม้
เป็นที่ทรงผม
โอ้โห ไอ้เหี้ยเออ
ใช่ใช่ไหมลืมรีเมืองใช่ไหม
เฮ้ยน้องโต
เบา
พี่บอกให้พูดเพราะๆสีเหลืองแล้วต้องยังไง
เบา ครับพี่ ครับพี่ครับ
มาไอฮงไอเฮียอะไรโอ้โห
เอาไงล่ะถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาต้องประกาศอีกรอบ
ครับพี่ขอโทษครับพี่โทษครับ
ขึ้นเตียงเลยนะคะ
เออ
เขาไม่
บอกนิโมโดดเตียง
ครับผมขึ้นเตียงเลยครับ
ประกาศสักที
ขึ้นเตียงครับ
ค่ะ
เชิญทางนี้เลยครับพี่ชุด
อ่ะสรุปว่าเขาไม่รีเหรอ
พี่ชุดเหลืองมาหาผมเลยน่าจะยังไม่หลีครับเห็นไม่ประกาศอะไรเลย
เดี๋ยวไปพักฟื้นนะคะหายดีแจ้งหมอนะ
ครับ
พี่มิโมดเดี๋ยวโดดทีหนึ่งโอเค
อืม
หาแล้วบอกหมอนะครับ
น้องโต โอเคครับได้ครับโอเคนะน้องโตลองไปเปลี่ยนทรงผมดีกว่า
ครับ ครับพี่ขอบ เออผมว่าcharacter ผมจะไม่เหมาะกับทรงผมใหม่อะพี่ผมว่าอันนี้ดีแล้วพี่
น้องโตอันนี้มันไม่ใช่น้องโตอยู่ เอ๊ะพี่จะเรียกน้องว่าอะไรดีเนาะ เวลามันเปลี่ยนทรงผมจะเรียกมันชื่ออะไรเร็วเร็วเร็วหาชื่อให้มันหน่อย ถ้าน้องเป็นสีแดงน้องชื่อสิงโตใช่ไหม น้องเป็นสีเหลืองน้องเป็นคนสุภาพเรียบร้อย น้องต้องชื่อ
เรียกผมว่ามูฟาซ่าครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรียกยากแป๊บนึง อ่าสิงโตแมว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 อะไรน่ารักน้องกาฟิลโอเคไหม
โอ้โหไอ้สัตว์เป็นแมวเลยเป็นแมวเลยสัตว์
น้องกาฟิลนะ โอเคไหมอ้าวอ้าวไอสัตว์อีกแล้วน้องพูดไม่เพออีกแล้วเนี่ย
ครับพี่โทษครับพี่โทษครับโทษครับพี่โทษครับ
ให้พี่ อ้ายจะให้พี่สั่งให้สอนขนาดไหนเนี่ย